ครับหลิ่วกับหลิ่วปะทะกันครับ ตัวที่คูนี่คือหลิ่วเฟืองนะครับ ป่าร้อยนะครับ ตัวขวานี่เป็นหลิ่วตันนะครับ เป็นนกเพาะขึ้นมานะครับ พ่อแม่ป่าร้อย จำลานนะครับ เห็นไหมครับ ย่ำลาน